เรามีสิทธิ์ที่จะถาม ไม่ต้องกลัว เป็นคนไข้มีสิทธิ์ถาม เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า เอ้ย มัน มันใช่ในสิ่งที่เราอยากจะแก้หรือเปล่า มันตรงใจเลยหรือเปล่า หมอบอกไว้ก่อนนะ เวลาไปคุยกับที่อื่นแล้วมันไม่ตรงใจเราอะ มันไม่ได้แปลว่าเขาทำผิดนะ มันเป็นเทคนิคของเขา เขาใช้เทคนิคนี้แก้ให้เรา ก็แค่ไม่ตรง <laughs> มันเหมือนเรื่องแฟนนะ <laughs> คือเวลาเป็นแฟนกันเนี่ย มัน มันไม่มีใครผิดใครถูก แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันเข้ากันได้หรือเปล่า ถูกไหม เราอยากแก้ตรงใต้ตา เขาใช้เทคนิคนั้นให้เรา เราแค่มันไม่ตรงใจเรา แต่ไม่ได้แปลว่าเขาทำผิด แต่เฮ้ย เรามาเจอหมออ้อย อ่ะ หมออ้อยใช้เทคนิคนี้ เฮ้ย มันโดนใจเรา มัน มัน เออ เราเห็นด้วยกับหมออ้อยนะ ก็อนุญาตให้หมออ้อยทำนะ มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะคะ หมอถึงย้ำเสมอว่า ถ้าเราตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปคลินิกหนึ่ง แล้วลักษณะคลินิกนั้นคือนั่งแปะยาชาขึ้นเตียง หมอพูดคุยนิดหน่อยแล้วฉีดเลย เรา happy กับแบบนั้นหรือเปล่า เราเลือกเอง บางคนเข้าไปฉีดแล้วแบบ โอ๊ย ไม่ได้คุยกับหมอเลย ก็เราไม่ได้เช็คก่อนไหมว่าคลินิกลักษณะนั้นเป็นแบบนั้น จริงๆหมอจริงๆหมอ พูดในฐานะหมออะ คือหมอไม่ได้โทษ ไม่ได้โทษหมอที่เป็นอย่างนั้นนะ แต่คือระบบคลินิกเขาเป็นแบบนั้นน่ะ หมอที่นั่งอาจจะไม่ใช่หมอเจ้าของ น้องๆหมอจบใหม่ที่เขาจะต้องวิ่งไปตามคลินิก เขาก็มีหน้าที่ทำเคสเฉยๆ เซลล์มีหน้าที่ขายข้างหน้า บางทีเซลล์เป็นคนวิเคราะห์หน้าเรา ถามว่าผิดไหม มันเป็นระบบของเขาที่เขาเซตมาแบบนั้น เพราะว่าเคสมันเยอะมากเลย หมอไม่มีเวลามา take time กับคนไข้แบบลักษณะหมอ หมอถึงแบบที่นี่หมอจะนัดแค่ชั่วโมงละคน เพราะจริงๆคุยไปเนี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีละ คนไข้แปะยาชาอีก สี่สิบห้า นาที ทำเคสอีกอะ ตอนนี้เร็วขึ้นมาหน่อยแล้ว <laughs> แต่ก่อนทำเป็นชั่วโมง ช่วงนี้ก็ประมาณ สามสิบ นาทีต่อเคส พอทำทำไปหมอค่อยๆทำ หมอจะแบบเคสหนึ่งใช้เวลานานนะคะ คนไข้ยังดูออกว่าหมอฉีดนานมาก มันไม่ใช่แบบไม่ชำนาญนะ แต่บางทีแบบที่บอกอะฉีดไปมันต้องคุยไป เฮ้ยเอายังไง เออปัญหานี้ยังเหลือบางคน ตะกี้บอกว่าคุยทำแค่ใต้ตา เอาสักพักพอถ่ายรูปก่อนออกไป ส่วนใหญ่หมอจะถ่าย after ให้ดู แล้วก็จะเช็คกับคนไข้ด้วย ว่าเอ้ย อันไหนตรงเหลือตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไง อ่ะ คนไข้บอก โอ้ มันตอบ อยากทำเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ทำเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ งั้นก็แบบส่วนใหญ่ก็ถ้าฉีดหลายซีซีมันก็จะเกินหนึ่งชั่วโมงเนาะ